สวัสดีครับคุณปู <laughs> วันนี้กวาดใบไม้เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> นี่ครับก็ วันหลังจากที่เขาได้ขุดเจาะวันนั้นผมก็ยังว่าได้อย่างต่อเลยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้นี่ผม ค่อนข้างจะต้องไป ดูแลในเรื่องของ ต้นไข่เป็นพิเศษครับเพราะว่าเป็นจังหวะที่กรมชลเป็น ขุด ลอกเข้าไป ในพื้นที่ที่เขาริดกิ่งไข่ไว้แล้วก็จำเป็นจะต้องไปช่วยเปิ้นพอตัวเองนะฮะเขาจะได้แบบมีอย่างที่จะให้เปิ้นช่วยจะได้เขาจะได้บอกเปิ้นได้ทันท่วงทีตัวเองนะฮะ ก็เลย บ่ค่อยได้มีเวลา ทำในสนามฟุตบอลนักต่อใดนะฮะแต่บ่เป็นอย่างครับเดี๋ยว ทุกอย่างคงจะลงตัวในเร็วๆนี้ครับผม สำหรับแป้งผักของเขาก็นี่ฮะ ผักบุ้งช่วงนี้ก็ล้นตลาดน้อยนะฮะมีคนปลูกนักนะฮะเขาก็เลย พักๆไปสักน้อยก่อนนะฮะ และนี่โครงการปลูกผักแลกป่าของหมู่แม่ก็ยังดำเนินต่อไปครับ พัก เขาพักการปลูกไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาเน้นในเรื่องของการเพาะกล้าไม้ กล้าบะขามกล้าต้นไม้ต่างๆที่จำเป็นจะต้อง นำเตรียมไปปลูกบนกล่องดินที่ การขุดหนองเปิ้นได้ถมเป็นเกาะใหญ่ไว้นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็วันนี้หมู่แม่ก็มาช่วยกัน ลกหญ้าออกจากถุงก้ามขามแล้วก็เอา เตรียมก้ามขามไป โชว์ผลงานนะฮะเดี๋ยว เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายเปิ้นก็ได้ รับหนังสือขอความอนุเคราะห์จากโรงเรียนมวนะฮะแม่ใจวิทยาคมของเขา คือไปช่วย จัดบูธจัดซุ่มหนึ่งซุ่มเพื่อโชว์ผลงานครับหมู่แม่ก็จะเอา ก้ามขามนี่แหละครับไปโชว์นะฮะ แล้วก็ ถ้าใครอยากจะช่วยสนับสนุนโครงการ ในการเพาะกล้าไม้เตรียมไว้ฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวกับหนองเล็งซ้ายนะครับก็ เดี๋ยวแหมน้อยเขาจะมีการ ระดมนะฮะทุนในการหาทุนมาซื้อถุงกอก ดินแล้วก็หาเมล็ดพันธุ์กล้าไม้ต่างๆมาเพาะแล้วก็เพาะลงถุงนะฮะถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนก็ กล้าละ10 บาทครับซื้อไว้นะฮะแล้วก็เดี๋ยว ถึงเวลา พื้นที่เปิ่นปรับเรียบร้อยแล้วมีพื้นที่ไหนตีเขาอยากจะให้มาช่วยกันปลูกก็ ทุกท่านนะสามารถมาช่วยกันปลูกได้ครับเขาจะตั้งราคากาไม้ นี่ฮะเริ่มต้นตี10 บาทนะฮะ ใส่ใหญ่นี่ใส่ใหญ่ใส่น้อยนะฮะ
ช่วยอุดหนุนนะคะ
นี่กาละ10 บาทนะฮะเป็นกำลังใจให้หมู่แม่ๆในการเพาะการดูแลด้วยนะครับ อันนี้ดูแลกันมาเกือบปีแล้วนะแม่เนาะ เนี่ยเกือบปีแล้วนะครับ กาเริ่มแข็งแรงแล้วครับ นี่
หายช่วยอุดหนุน
เหนื่อยนะ
โอ้ถอนหายใจดังไม่เพ่ด้วย <laughs> นี่ฮะ นะ นี่ครับหมู่แม่ๆเปิ้นอุ้ยเป็นจิตอาสามากัน จะ2 ปีเต็มแล้วครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับเปิ่นมาด้วยจิตอาสาเพียงแต่ว่าอันหลังจากนี้งานจะหนักขึ้นเพราะว่าการเพาะกล้าการใจ กล้าไม้ก็จำเป็นจะต้องหาทุนมาเพิ่มเขาก็มามีทุนในการเนี้ยแต่เริ่มต้นจากจิตอาสาหมู่แม่เพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนจากกล้าไม้ให้เป็น ทุนเพื่อไปเพาะต่อนะฮะ ก็ ฝากติดตามกันตัวนะฮะนาลีเนาะช่วยติดตามด้วยเนาะนี่ก็เป็นก้าบักขามชุดแรกที่อาลีเอาเม็ดมาฮื้อเพาะนะครับเนาะ เดี๋ยวปีต่อไปเขาจะเพาะแหม สวัสดีครับผืนปลานี่ เดี๋ยววันพุธเขาไปดูนกกันเนาะครับเนาะ นายปกป้องสวัสดีครับ นี่ สองคนนี่ก็มาศึกษาเรียนรู้กับหมู่แม่ตัวนะฮะ เดี๋ยวนี้ฮดพักกระจ่างแล้วแซะหญ้ากระจ่างแล้วเนาะ
แม่นเมียมจะเอี้ยวใส่หมดนะ
ครับ
ตอน
ครับนี่ครับ เปลือกหอยมูนี่ก็เดี๋ยวเขาจะเอาไปใช้ประโยชน์แล้วครับตอนนี้เขาเอามาตกแต่งก่อน เนี่ยเดี๋ยววันที่24นะฮะก้าบะขามมูนี่เขาจะเอาไป โชว์ผลงานตีโรงเรียนมวนะฮะ ก็ขอบคุณ คุณแม่คำด้วยนะครับผมนี่ จิตอาสามูเฮานะฮะ บอกไว้ก่อนว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มบุกเบิกกลุ่มแรกของหนองเล็งซ้ายซีซั่นใหม่นะหลังจากขุดหนองเสร็จแล้วรับรองว่าโฉมหน้าของหนองเล็งซ้ายตีเขาจะสร้างขึ้นช่วยกันครั้งนี้ลูกหลานมาได้หันคลิป นี่นะครับเป็นกลุ่มแรกๆเลยนะฮะนี่มีป้าเล็กครับแล้วก็คุณแม่คำมูลครับ นี่ครับหญ้ามันขึ้นนักขนาดครับผมปล่อยให้มันขึ้นเพราะว่าผมดูแลบ่ไหวครับมัน เยอะเหลือเกินนะฮะแต่ก็พยายาม ฮือมวยแม่มาช่วยนะฮะนี่ แล้วก็เดี๋ยวต่อไป ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าครับที่เปิ้นจะจัดพื้นที่ที่ฮือหมู่เฮาได้ไปปลูกหญ้ากันปลูกหญ้าปลูกเก้าไม้กันนะฮะ นี่ สำหรับคุณต้อยก็ดูแล support คุณแม่แม่เป็นอย่างดีครับต้องขอขอบคุณคุณต้อยแล้วก็หัวหน้าวราดีชัยสารแล้วก็เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าทุกๆท่านนะครับผม วันนี้วันเสาร์เจ้าหน้าที่อาจจะมาบัดนักตะไดนะแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเป็นก็ช่วยกันดูแลให้เขาอยู่นะฮะ สวัสดีครับคุณแม่จันแดงครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ทราบเป็นระยะระยะครับว่าตอนนี้เรามี ทั้ง ก่อไข่แล้วแต่ยังบ่มีกระถางบ่มีพื้นที่ในการเพาะนะแล้วก็มี ก้าบะขามแล้วนะแต่ยังบ่สามารถแปลงเป็นเงินเป็นทุนในการขยายเพาะ เป็นก้าไม้ชุดใหม่มานะฮะก็เดี๋ยวเราจะหาวิธีให้มันเกิดเป็นระบบที่สามารถ สร้างทุนสร้างแรงงานสร้างผลิตภัณฑ์สร้างก้าไม้เพื่อเตรียมไว้สำหรับฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวของกองดินของเขตท่ามล่า ก็ถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายนะเร็ว
โอเค